สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านเลยนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างในช่วงนี้ คลิปนี้มาเช็คพลังงานให้กับชาวราศีพฤษภนะคะ เดือนธันวาคมแล้วส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จริงๆ มาดูว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีพฤษภทุกท่านเลย สี่ถ้วยนะคะ คุณกำลังอดทนอดใจรอกับสิ่งที่กำลังจะมาถึง กับสิ่งที่คุณตั้งหน้าตั้งตารอ มันอาจจะมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าการรอคอยมันน่าเบื่อ การรอคอยมันรู้สึกว่าช้า แต่ว่ามันมีความผิดหวังหรือเรื่องราวของอารมณ์เกิดขึ้นบ้าง แต่ว่าคุณจะได้สิ่งที่เป็นความจริงและเป็นสิ่งที่ใช่ และเป็นสิ่งที่มีคุณค่าของชีวิตนะคะ นี่ไงคะ คุณค่า belonging learning traditions คุณกำลังมีคุณค่าในตัวเอง ชาวราศีพฤษภ คุณกำลังได้เรียนรู้กับคุณค่าของความสำเร็จ คุณค่าของการเติบโตของชีวิต8ไม้เท้า สปีด มันอาจจะมีสิ่งที่เราได้เรียนรู้และเติบโตในสิ่งที่เราประสบพบเจอกับเรื่องราวที่แบบว่าเป็นอุปสรรคเกิดขึ้น แต่ว่ามันกำลังทำให้เราได้เรียนรู้คุณค่าและเรียนรู้กับความสำเร็จในทิศทางใหม่ๆที่ดีกว่า และนี่คือสัญญาณของสิ่งที่เป็นการสื่อสารนะคะ การเติบโตหรือการสปีด บางสิ่งที่เป็นเหมือนกับเป็นจังหวะที่พุ่งทะยานเป็นช่วงขาขึ้นของคุณ เหมือนกับว่าบางอย่างเราวัดในเรื่องราวของอารมณ์ไม่ได้เลย แต่ว่ามันกำลังความเป็นตัวตนของคุณ คุณค่าในตัวตนคุณมันวัดความเป็นคุณค่าและเกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางชีวิตที่เกิดการเติบโตในทิศทางที่ดีได้ ขยับขยายนั่นหมายถึงว่าสิ่งที่เราเจอไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ successful ชาวราศีพฤษภนี่คือคุณ เพราะว่าคุณกำลังอดทนอดใจรอกับสิ่งที่คุณกำลังสร้าง คุณสร้างด้วยคุณค่าสร้างด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง สร้างด้วยใจด้วยสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขจริง ด้วยความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ด้วยไลฟ์สไตล์ของราชาเหรียญ นั่นก็คือความนิยมในคุณค่ากับสิ่งที่จับต้องได้ กับสิ่งที่เป็นทุกอย่างกำลังพิสูจน์ด้วยวันเวลานะคะ ช้าๆได้พร้าเล่มงามในสิ่งนี้ที่กำลังจะบอกแล้วเหมือนกับว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่คุณกำลังที่จะได้ขยับขยายและเติบโตสู่ในทิศทางของความสำเร็จ success มากๆเลย มากๆจริงๆนะคะ ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ทีนี้ชาวราศีพฤษภมาดูไพ่สำรับนี้กัน จะมี การสื่อสารหรือการติดต่อหรือว่าการเผชิญหรือ สิ่งที่เป็น ข่าวดีมากๆถาโถมเข้ามาหาคุณ ในเร็วๆนี้ค่ะ ชาวพฤษภไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในช่วงนี้สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้น The Magician คุณจะไม่คาดคิดเลยว่าความมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ powerful นี่คือ power ของ แรงดึงดูด power ของความมหัศจรรย์ คุณคือความมหัศจรรย์ คุณคือ The Magician คุณสามารถทำสิ่งนั้นให้เกิดขึ้นจริงได้ คุณกำลัง manifest สิ่งนั้นอยู่ อันนี้คือเรื่องจริง powerful ของ ราศีพฤษภจะนำพาให้คุณได้ก้าวเข้าสู่ความสำเร็จชัยชนะแล้วก็การเปลี่ยนแปลง นี่คือ6ไม้เท้า คุณกำลังยืนอยู่บนเวที คุณกำลังยืนอยู่ บนเส้นทาง พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จ แล้วคุณจะทำสำเร็จ แล้วคุณประสบความสำเร็จแล้วด้วย สิ่งที่คุณทำมากำลังเกิดผลลัพธ์แห่งความสำเร็จ success ที่กำลังจะเกิดขึ้น ก้าวเข้าสู่ชีวิตใหม่ ก้าวเข้าสู่เฟสใหม่ ก้าวเข้าสู่ความรุ่งเรือง ก้าวเข้าสู่ความสุขใหม่ๆของชีวิต จะเกิดการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสู่ทิศทาง หน้าที่การงาน และก็ความสุขและความรักเกิดขึ้นกับคุณ จะมี ใครบางคนกลับมาหาคุณ จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้น จะมีการตกหลุมรักรักแรกพบเกิดขึ้น จะมีการ commitment มั่นหมายงานแต่งงานเกิดขึ้นกับคุณ จะมีการได้ เหมือนจังหวะ timing ของคุณกำลังที่แบบอยู่ๆจังหวะมันเข้ามาตุ้มตามตุ้มตามมากเลยนะคะ อาจจะเป็นงาน อาจจะเป็นคนรัก อาจจะเป็น จังหวะที่แบบอยู่ในช่วงเวลาการเฉลิมฉลองหลายหลายสิ่งหลายอย่างจะเข้ามาหาคุณหลายทิศทางมากๆเลย มันจะมีจังหวะหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งหรือวันหนึ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่า มันเป็นช่วงวันที่คุณรู้สึกยุ่งแต่มันมีความสุขยุ่งแต่มันพบเจอสิ่งที่เซอร์ไพรส์แล้วก็สิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่เกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆคำตอบจะมาการปรับความเข้าใจจะเกิดขึ้น ความสุขจะเกิดขึ้น ความโรแมนติกจะเกิดขึ้น The Empress งดงามมากๆ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้มีลูก คุณจะได้แต่งงานจริงๆ สี่ไม้เท้า คุณกำลังได้ทำหน้าที่ บางอย่างที่คุณกำลังที่มี plan หรือการวางแผนที่จะได้ทำ เช่นบางท่านอาจจะทำหน้าที่ใน ความเป็นผู้นำในครอบครัว บางท่านทำหน้าที่ของคำว่าคุณแม่ คุณพ่อแบบนี้นะคะ หรือว่าสี่ไม้เท้าคุณกำลังได้แต่งงานแล้วจะได้มีลูก หรือว่ากำลังที่ได้ไปสู่งาน wedding งานเฉลิมฉลอง หรือว่าได้พบเจอพบรักได้ออกเดทอีกครั้ง หรือกำลังได้เดินทางทางไกลเดินทางต่างประเทศ หรือว่าได้โยกย้ายที่อยู่ที่อาศัยไปอยู่ต่างประเทศ หรือว่าจะได้ทำขยับขยายเติบโตในธุรกิจการงาน หรือว่าได้ออกมาเป็นฟรีแลนซ์เป็นตัวของตัวเอง หรือว่าทำอิสระในการทำธุรกิจหรือว่าทำกิจการเล็กๆเป็นตัวของตัวเองนะคะ หรือว่า ต้องบอกว่าเป็นไพ่ที่สวยงามมากๆ ชาวราศีพฤษภนะคะ เหมือนสิ่งที่คุณรอกำลังจะเข้ามาและอยู่ไม่ไกลจริงๆ เหมือนความเชื่อมั่นมั่นใจของคุณทำให้คุณได้เติบโต แล้วคุณเป็นยิ่งคุณมั่นใจตัวเอง ยิ่งคุณเติบโต ยิ่งคุณเชื่อในพลังงานของตัวเอง ยิ่งคุณเชื่อในความสามารถ คุณมีความคิดสร้างสรรค์ คุณมีไอเดีย มันยิ่งเป็นแสงสว่างที่ดึงดูดทั้ง เขาเรียกว่าอะไร ทั้งกัลยาณมิตรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ ทั้งงาน ทั้ง job ทั้ง connection ที่เข้ามาหาคุณ เพราะว่าเขามองคุณ เข้ามาหาคุณแล้วเขารู้สึกว่าเขาเชื่อมั่นมั่นใจที่ จะทำธุรกิจกับคุณ หรือการลงทุนอะไรกับคุณนะคะ แต่การลงทุนการทำธุรกิจก็จะต้อง ดูในเรื่องของสัญญารอบคอบรายละเอียดทุกๆอย่างนะคะทุกคน เพราะว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะคะ นี่คือราชินีไม้เท้า นี่คือความสำเร็จ powerful ของคุณในความสุขในการเงินนะคุณกำลังมีเงินมีทรัพย์สมบัติได้สร้างได้ทำในสิ่งสิ่งนั้น และเติบโตไปในทางที่มากกว่าและดีกว่าจริงๆ offer จะมาเซอร์ไพรส์จะมาของขวัญจะมาข่าวดีจะมานะคะ และเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีที่คุณรอคอยมากๆเลยทีเดียว จะมีข่าวดีจากแดนไกลทางไกล จะมีข่าวดีจากคนรักความรัก จะมีข่าวดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ราชินีไม้เท้ากับราชาไม้เท้า Strength คุณกำลังเจอ perfect partner ถ้าคุณเจอความรัก คุณจะเจอคนรักที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าต้องเลือกตัดสินใจเก่าหรือใหม่หรือใหม่ทั้งคู่ เป็นเนื้อคู่ เนื้อคู่ที่เป็น เข้ามาทำให้คุณต้องเลือกนะคะ อาจจะเป็นเนื้อคู่แบบเราถูกชะตา แต่คนนี้รู้สึกว่าเป็นคนที่มีทำให้คุณรู้สึกว่าเป็นคนรักจริงๆ อารมณ์แบบนั้นนะคะ เสน่ห์ของคุณกำลังดึงดูดออร่ามากๆในช่วงนี้ และเชื่อว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจด้วยความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวในตัวเองที่คุณจะได้ทำท้าทายในความสำเร็จท้าทาย ในงานในธุรกิจหรือว่าความท้าทายใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ adventure ใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เหมือนคุณกำลังแบบ รอความตื่นเต้นที่จะเข้ามานะคะ เพราะว่าคุณเป็นทั้งสอง part ทั้ง part ความอ่อนโยนอบอุ่นทั้ง part ความแข็งแกร่งในตัวตนของคุณ คุณมาไกลมาก คุณมาไกลมากเกินกว่าที่คุณจะยอมแพ้ The Death, Death and Rebirth ความสูญเสียเสียใจความเจ็บปวด อะไรเก่าๆเกิดขึ้นได้เสมอ แต่เชื่อว่าคุณกำลังได้ตัดสินใจสู่ทิศทางที่ดีกว่าของชีวิต ทุกอย่าง ในชีวิตของเราช่วงจังหวะในชีวิตอะค่ะมันมีสิ่งหนึ่งที่จบ และมีสิ่งหนึ่งที่เริ่มต้นใหม่เสมอ และเชื่อว่าคุณกำลัง บริหาร balance ชีวิตตัวเอง เพื่อก้าวเข้าสู่อิสรภาพ ก้าวเข้าสู่โลกแห่งการเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆ และคุณกำลังได้รับการตัดสินใจและชัยชนะ แน่นอน นี่คือหนึ่งดาบ นี่คือสัญญาณของชัยชนะ การติดต่อสื่อสาร การเปลี่ยนแปลง การตัดสินใจอยู่ที่คุณ และคุณกำลังได้รับคำตอบที่อยู่ภายในของคุณก่อนที่คุณจะได้ตัดสินใจ ขอคำตอบค่ะ Recovery การฟื้นฟู การเปลี่ยนแปลงสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟังเสียงสัญชาตญาณของคุณ ความโรแมนติกกำลังจะเกิดขึ้น ถ้าคุณเปิดทางเปิดโอกาส คุณจะได้ออกเดทกับใครบางคนที่เป็นคนรักของคุณจริงๆ และคุณกำลังได้เรียนรู้กับความโรแมนติกที่กำลังจะเกิดขึ้น และเชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ความสุขครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นเห็นไหมคะ อยู่ที่คุณตัดสินใจว่าคุณจะทำยังไง ฟังเสียงหัวใจของคุณว่าคุณรักใครว่าคุณมีความสุขสิ่งใดในความรักความสัมพันธ์ และเชื่อว่าถ้าคุณเชื่อ if you believe และ trust trust ใน process trust ใน perfect timing ค่ะ แล้วสิ่งนั้นกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีกไม่นานนี้ within the next few weeks อีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้า ความโรแมนติกจะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จะเกิดขึ้น แล้วคุณจะมีความสุขที่สุดในชีวิตค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ